อ่า มีคนอะไรนานนักอะ เฮ้ยมาเลยเหรอ เหี้ยอะไรวะ ตัวอะไรวะไม่เสียหัวใจ
หาว่าเราละเดอะบาย
เอาวะกูอีกวะกูอีกวะกูอีกแล้วอ่ะ
เอากูด้วย เอาไม่เอามึงวะเอามึงแทนนี่เฮีย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามึงเอามึงแทน
มาเดี๋ยวกูไปที่อื่นนะเอาไปเล่นเลยเล่นเลย
ไม่รู้เรื่องเลย พูดอะไรก็ไม่รู้
เราบล็อกอยู่
ไม่
เราบล็อกอยู่เราบล็อกอยู่เราบล็อกอยู่มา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 
บังเลยบังเลยบังเลย
โอ้ดีเหมือนกัน
มันจะพุ่งปะวะ วนวนซ้ายเรื่อยๆนะ
On your left
เออนี่แหละเฮ้ยบล็อกไม้
ไม้ไม้บล็อกไอ้สัส เอามึงต่อเอามึงต่อนะ
บล็อกไม้นานด้วย อยู่ไม้นะ ตบไม่ได้ด้วย
กดไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้เอ้ากดได้ละอืม
ตบได้ตบได้แล้วตบได้แล้ว
ไม่ไม่แต่กูอยู่ฝั่งที่ไอ้นี่ไม่ได้โดน killer block อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ
กูอีกแล้วเหรอ
<laughs> มึงอีกแล้วอะนี่กูบล็อกให้มึงแล้วนะ บล็อกแบบมึงไม่ต้องพูดด้วยอะโอ้กูคนดีแค่ไหนอะ
ไม่บล็อก killer ไม่เอาบล็อก เออ killer มันก็เอาบล็อกมาให้กูเหมือนกัน
บล็อกไม้ไง
เออ
เอาไง ไล่ใคร
ไม่ได้ค่ะ
ต้องรีบมานะ เอาเครื่องให้เสร็จก่อน
มันไม่พุ่งนะ
อีกสักพักเลยล่ะ เพิ่งจะหกสิบเปอร์เซ็นต์เอง
แค่ไปเดินตีเลย
นี่แล้วคราวนี้กูไม่ได้เอากดไลค์ไปด้วยมันฟาวไป
ไม่เฝ้าไปรถเคน ไปซ้ายล่างแล้วกลับมาซ้ายบน
แล้วก็มาทางกูไปละ
แล้วก็มองกูยักหน้ากูหนึ่งทีเดินเข้าไปในบูนแล้ว
เห็นกูไหมวะเครื่องกูจะเสร็จละ
เวลาละ
ไม่จะเสร็จหรอกหกสิบเปอร์เซ็นต์
อยู่กูเจอกูอ่ะแม่แม่กระทืบบูนกระทืบบูน เอ๊ะ
มาแล้ว
ไปไปกลับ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 ทวิตตี้มันกลับมันกลับไปหาทวิตตี้อ่ะ
มันไม่ใช้ skill เลยวะเฮ้ย
แล้ว
มันไม่ใช้ skill เลยอ่ะมันเดินเป็นตัวเดินตีไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันย้ำ มันย้ำ เฮ้ย
overcharge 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 overcharge
มันหา
มีใครไปบล็อกทวิตตี้ได้ไหมปั่นอยู่ไกลอ่ะ
ดอก ดอกไม่เจอ
ไม่มีครับ
มาแล้วมาแล้ว ทันไหมวะ
นี่ไงล่ะ
คันมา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 หน่อยคันมา
การ
อ่าโอเค
หน่อยคันมาหน่อย
เจอกัน
โอ้โห หันหลังไอ้เหี้ย
บล็อกไปเลยได้ไหมอ๋อโอเสาอยู่นี่เฮีย
บล็อกไม้
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องบล็อกอ่ะกูก็ตายแล้ว
อาเสาขาว
กูโดนกูโดนกูโดน ไอ้เหี้ยเสือกหันหลังไล่ปะล่ะ กูเดินติดเหี้ยอะไรเนี่ย อ่ะเรียบร้อยเป็นหลอกลูกหลอกไงลูกหลอกไม้ล็อกไอ้เหี้ยโอ้ยไป
ใช่ไงบอกแล้ว
บอกแล้วไม้ล็อก
หันกัน สักที
มามามาอยู่ด้วยกัน
หมดพอดีไอ้เหี้ย
ทวิตตี้มึงอีกแล้วอ่ะมึงเป็นไรอ่ะไปทำบุญบ้างไหม
ไม่หรอกกูเป็นคนที่ประเภทงกไม้เดี๋ยวเจอกูร่างทองเฮียหมดแมปเลยสัส
ไปท
เป็นคุยอะไรกูเนี่ยฮะมาดิมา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  ไอ้เหี้ยอยากได้รักมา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 
เออ
แมปอยู่ มากลับกลับไปหาเบบกลับไปหาเบบ
ไอ้สัตว์เฮียต้องให้เล่นแบบเดือด
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเล่นไปก่อน กูไม่รีบกูไม่รีบ
เดี๋ยวมันก็มาทางเนี้ยไป
กู แค่ถนน
ไอ้เฮียเก่งจังเลยเห็นกูไม่ใช้ไม้เนี่ยมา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 หัวใจมาแล้วมามา
เออ เดี๋ยวมึงเจอวิญญาณราชาปวก
สัตว์ถ้ามีสเปรย์นะกูจะฉีดใส่หน้ามึงด้วย
มึงไปแทนมาจากไหนวะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเฝ้าเฝ้า
ไอ้เฮียวิ่งลื่นไหนเฮียเบรกไม่ดีเหรอ
วิ่งบนหน้ามาเลย
ไอ้เชี่ย ไปโกรธใครมานะ
ไป
ว่านะไปช่วยทวิตตี้เถอะด่วนๆด้วย แม่งตายแน่
กู อะอยู่ตรงนี้มึงอะมาดิ เฮ้ย ไปหมดแล้วอะหมดแล้วอะ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
ไม่เออ ไปไปเลยไปไปเลย
อ้าวแตกไอ้เฮีย
โอ้โหแล้วก็วิ่งไม่ทันด้วย
เฮ้ มีใครมา
ลงมาตรงไม้ไปตรงไม้ไปตรงไม้ไป
ไม่มีมีอะมีอะ
ไม่ไม่ไม่มีมีมี
คิดว่ามันจะหันหน้า
รู้ดีชิอ่ะอ๋อแล้วโอ้ล็อกไม้
เนี่ยละ
กูคือส่วนหนึ่งของไม้เฮ้ยไปไหนวิ่งมาวิ่งมาดี
เฮ้ยไม่ทัน
อยู่อยู่ตรงไม้
ไม่ทันเรียบร้อยตายเลย โดนไล่เฮียอะไรต่อไป
เย้ กูว่านะ ทำบุญเถอะ ทำบุญทำทานนี้
ไม่เว้ย
เฮียอะไร
ต้องเล่นกันดีกว่านี้จริง
อุ้ย เออรอบนี้ยอมแพ้รอบหน้าได้ไหม reset
ครับพี่ได้เลยครับ
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่เป็นไร
อุ้ย
วอลวะ
ไม่ไม่ไม่นี่ไง
แล้วรู้ได้ไงเพื่อนอยู่ตรงนี้
ติดกับดักไงติดกับดักอยู่ ติดกับดักไว้ที่เครื่อง
ไม่ใช่หมายถึง killer
อ๋อ killer
เพื่อนมันโดดลงมามันเหมือนแบบ killer เหมือนเห็นออกมาเดินออกมาเดินตี
อืม
เดินออกมาตี
<coughs>
มาแล้ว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  เดี๋ยวกูคิวมึงก่อน เว็บไฟฉายจะหมดยังไง
ยังเอาไหม
ว่าถ้ากลัวไปกูว่ากูน่าจะตายแทนมึงว่ะ
ทำไมวะ
เหี้ยไฟฉายคนตายแน่เลยเนี้ย
กูได้มาจากกล่องมันมาตายเตยอะไร
เชื่อไหมเดี๋ยวมันต้องมาหาเราเว้ย
ไม้อะ
คุณหมิงขวาล่าง
เชื่อ อ่านั่นนะ
แขวนอยู่บนเนิน
ไม่เป็นไรหรอกกูเตรียมใจพร้อมแล้ว
เดินตรงไปเลย
มาไฟฉายมาเลยก็ได้ไหม
จำเลย
เดินตรงมาแล้วน่ะเดินตรงมาเลยอ่ะ
ไม่เอากูเล่นเอง นี่ไง ไอ้การไปช่วยเพื่อน ไม้เยอะเดี๋ยวมึงเจอเจ้าสัวลงไม้ นั่นแน่โลกกลัวไม้ โลกกลัวไม้โลกกลัวไม้ อุ้ย โลกกลัวไม้
ยา
ก็มาดิสัตว์
รถเหลืองใช้ไปแล้วนะ
โอเคโอเค
มาช่วยฮันละมาช่วยเพื่อนละ
กูจะไปแล้วนะ ไอเดินติดที่อะไรวะไอเฮียแง่งอ้าวกลับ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 
มันรู้ไหวเนี่ยวอปะเนี่ย
พอมันเห็นว่าเราใช้ไม้แล้วมันจะหนีเลยไหม
มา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 
วอปะเนี่ย เป็นจีนด้วย
อีกแล้วอ่ะ
เออเหมือนวอเลยจริงๆ การระวังเปิดตู้นะ
เออหลอกคิดมาก
การระวังนะการระวังนะการระวังนะ
เฮ้ย ใจเย็นดิ
หลัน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 หน่อย
ลูมิลูมิ
บล็อกไม่ได้
เอ้าหันหลังอีกอี สับมาเอาสับมาอยู่แค่เนี้ยมึงจะหันหลังทำไมวะ
โน่นโน่นโน่นขวามีเสา
เออ
โอ้โห
บังดิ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 
โอเวอร์
วิ่ง
ไกล
ชาร์จอีกอะ
อยู่วิ่งอยู่
ไกลไกล ไม่ทันแล้ว
อัน
ไม่ทัน
อันก็เฮียละไอ้สัตว์เฮ้ย โอ้โหไม่จำเป็นต้องบล็อกอะผมใช้ฟอสนะครับ
เฮ้ย ไม่จำเป็นมันไม่จำเป็นมันไม่จำเป็น
เออผม ผมใช้ฟอสเอาก็ได้ครับ
เรากูละเรากูละ
ใช่เหรอ
เอาไอ้เหี้ย ใช่สิวะไอ้เหี้ย
โอเคใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่นี่เดินตีเป็นฆาตกรวิ่ง สี่จุดหก เลยนะ
สี่จุดแปด ห้าจุดศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีที่ไหน
เดินตีแบบบัตรลัดจะไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
speed มันพุ่งขนาดนั้นนะ
อ๋อเชี่ยนี่ขึ้นเสร็จแล้วนี่
ดูดิเดินดักได้เลยเบบแตก
เออ เฮ้ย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  <laughs> เอาวนไปไอ้เหี้ย
มันเล่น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 มันถึงตัวนานแล้วแต่มันเล่น
เออ ไอ้เหี้ย
บัตรลัดขึ้นแล้ว
แตก
ไม่ killer ping แดง killer ping แดง
ทำ อะไรได้อะ
killer ping แดงวะ
เล่นก็เล่นไปดิมาเล่นกับพ่อมึงเนี่ยไอสัตว์
มุมกล้องปวดหัวเลยวะ
อะไรวะทำไม skill check ไม่ขึ้นเลยอะ
อุ้ยไปอะนะเร็ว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 ว้าวโดน
เอา perk มาแต่ skill check ไม่ขึ้น
นี่ยัดหน้าไปหนึ่งที
ตายละเวรกรรม
เคสปั่นบ้านใหญ่กำลังจะโดนเป็นรายต่อไป
ขอบคุณมาก skill check เพิ่งขึ้นเหรอ
เนี่ยดูนะเดี๋ยวดูแม่งเห็นเคสเห็นแล้วล่ะวิ่งอย่างนี้
เล่นกระจอกมากกูเหี้ย
โอเค
ใจไม่นิ่ง
วิ่งมาทางนี้อย่างนี้ killer ก็เห็นกูดี
เปเลยเหรอเฮ้ยเปอย่างงี้มันก็โดดลงล่างดิ
เอา
<coughs> เออคนจีนก็ไปเหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวแม่งเดินดักทางถูกแบบตลอดเลย
เฮ้ยไม่วอหรอกคุณคุณคิดมากกันไปเองเชื่อผมดิ
เออไม่บอกไม่บอกคิดไปเองคิดไปเอง
คิดเองก็เฮียเดินอย่างนี้
จิตปรุงแต่ง
อืมคุณจิตปรุงแต่งไปปรับบ้านใหญ่ก็ได้ปะ
กูก็พูดไปงั้นแหละกูก็ไม่รู้หรอกต่อให้มันวอจริงหรือมันไม่วอจริงกูก็ไม่มีหน้าที่แบนมันกูมีหน้าที่แค่
report
สงสัย
สงสัยแล้ว report ไป
<laughs>
วอ
อุ้ย skill check พลาดเลย
ดักทางถูกหมดเลย
กูว่ากดอินไปก่อน
เซ็งจริงไอ้เหี้ย
โอ้ยพ่อมึงตายเฮ้ยทำไมต้องมา skill check พลาดตอนนี้ด้วยเนี่ย
ฮักแล้วมาทำเป็นเล่นเนี่ยไอ้เวรกูเคยโดนมาแล้วไงไอ้ที่บอกว่าแม่งวาร์ปมาถอนเสาอะ
ไม่เดี๋ยวไอ้คำสาปบล็อกไม้ทำไมเราไม่ไปถอนโทเทมมันวะ
เออก็ใช่ไงไม่เจอไงไม่มีใครเจอไม่มีใครเห็นเลย
เวรกรรม
KannaPo
มาแล้ว
ออนไฮดิ้ง
กูไม่รู้ว่าถ้ามันไม่มีบาร์บีคิวอ่ะมันก็จะหาคนนี้ไม่เจอหรอก
แล้วถ้ามันหาเจออะ
มันเดินตรงไปหามึงเลยอะ
เฮ้ยบ้าเมื่อกี้เห็นไปทางซ้าย
แล้วมันหาแล้วหามึงเจออะถ้าหามึงเจออะ
หาหาเจอก็ report เลยกลัวอะไรอ่ะเฮ้ยเพื่อนปล่อยตายให้ขอบคุณครับพี่
ย่อๆดิย่อๆ
ย่อๆขอบคุณครับ ย่อหัน
เพื่อนก็คงรู้แหละว่าเอาเหี้ยอะไรไปสู้ <laughs> ความหวังเดียวคือปล่อยตาย
อีกาบินละไปละ วิ่งไปเลยกลัวอะไร
อืม
ตึง
ปึ้ง
ปึ้ง
พี่เริ่มมาถีบกูอยู่แล้ว
ตึง
กระโดด
ปึ้ง
ไม่ก็ยืนรอหน้าท่อ
โอ้ยเกือบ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 ทำดีได้อีกนิดนึง ดีได้อีกนิดนึงนะดีได้อีกนิดนึง กูว่า
โนไม้นะ
ไม้น่าจะอยู่ขวาเนี่ยแหละ
ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีซ้ายเลี้ยวซ้ายไป
หมดแล้ว
นี่ไงเหี้ย
ไม่มีหมดแล้วนี่อลูนนี่
ลุ้นออกข้างในฮะ มีป้าเล็ก
การพับ
ทันไม่เหอะ ทันทันทัน
อาพับดวง
ถ้าเพื่อนยังไม่ใช้ไม้
หลุมอยู่ขวา
เฮ้ยหลุม
เฮ้ยไปกระทืบ
บอกแล้วหลุมอยู่ขวา
เอ้ยนี่ไงล่ะ
เฮ้ยหลุมมา
มันเล็ก
อู้
นี่มีเวลาบาร์บีคิวไง
บาร์บีคิวบวก บวกอะไรครับ
ไม่มีเลยไม่มีเซตเห็นคนเลย
บาร์บีคิวบวกแข่ง
คนคนจีนอีกแล้วเหรอ
<laughs>
ใช่
อุ้ยมันจะฆ่ามึงมันจะโมริมึง